สวัสดียามสายๆค่ะ เก้าโมงห้าสิบหกนาทีแล้วค่ะ อบไก่ค่ะ สองโล นี่เมื่อวานย่าก็หนีฝนหนีลมไปอยู่ ไปอยู่บ้านหลังใหญ่ แล้วก็ปล่อยให้หลานพี่กรณ์กับพี่กายไปซื้อของ กลับมาก็ <laughs> กลับมาก็เอายัดใส่ช่องฟรีซหมดเลยค่ะ ของเนื้ออะไรพวกเนี้ยค่ะ ถ้าเราฟรีซแล้ว แล้วกลับเอามา กลับเอามาให้ละลายแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซอีกไม่ได้ค่ะ จะเป็นพิษค่ะ อาหารจะเป็นพิษ ก็เลยต้องทำสุกไว้ <laughs> ทำสุกแล้วใส่ใส่ช่องธรรมดาไว้ <laughs> อืมแล้วยังมีซี่โครงอีกสองโล <laughs> เดี๋ยวต้องทำซี่โครงต่อ อึ๊บ <laughs> เด็กนะ เด็กเนาะเด็ก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆค่ะ กลัวฝนกลัวลม <laughs> ค่ำมากลัวลูกหลานลำบาก ก็เลยไปอยู่ในห้องดีกว่า อยู่ในบ้านดีกว่า ก็ยุ่งหน่อย เมื่อวานทำแกงไว้หม้อหนึ่งไอความที่เราอยู่ทางโน้นเราก็ไม่ได้ลืมหรอกค่ะ จะใช้หลานก็ช่วงนั้นเย็นกำลังฝนกำลังตก ก็เลยไม่ได้ให้เอาเข้าตู้เย็นบูดเลยค่ะ ต้องเททิ้ง <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ